คือ
อืม ไม่ให้ค่ะ
เปรี้ยวไหม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะดีๆก่อน
ขอบคุณครับ
สวยๆลูกสวยๆ คะ
คร่ับขอบคุณครับ
อุ้ยมาอีกแล้วหมวกมาอีกแล้ว
หมวกไปแล้วขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับก้มหัวด้วยก้มหัว
ขอบคุณครับ
เมื่อคืนหนาวค่ะหนาวมากหนาวมากสมุนหนาวมาก
หมวก ก้มหัวหมวกด้วย
หักเลยเนี่ย
เมาเดินนี้สาวผู้หาย
น้ำจิ๊บ
เบาน้ำอายอายบ่มอง
แทน ไม่บอกไปกัน
โอ้ ชมอุ๊ย แมวอยู่บนหัวแม่
เราไปวิ่ง
มันหวานจ้ะ
แมวอยู่บนหัวแม่เมื่อกี้
เรารองเท้ามาใส่
โอ้โหรองเท้าเท่มากเลยใครซื้อให้
แม่ แม่ที่ให้
หรอ
ดูหัว หัวใจ ไหน หัวใจ
หัวใจเหรอ
หัวใจอยู่ข้างบน
นั่น
น่า
แก้วเขามันจึงไม่แตก
สี่ โฟ ไฟ เทียบ
ระงับให้ของขวัญแล้ว
อาเว
ทำไม
มีเด็ก
เหรอ
เอ้า
เอา
มะขามก็เป็นสีเขียว น้องน่ารักไหม
ที
น้องน่ารักไหม
โฟ ไฮเทียเขาเป็นอีกไปเทียบ
6 10
ลูกก็ไม่ไป
น้องดื้อไหม
แม่ยังไม่ทำไป
น้องเพชรดื้อไหม
คือ
น้องเพชรดื้อไหมคะ
ไป
ยายไม่ยาวแข็ง
เขาวิ่งเยอะหน่อยชื่อที่
ใครใส่ให้น่ะ
ที่
โอ้โหใส่ได้พอดีอ่ะ
โต โฟ ที่เขาวิ่งเยอะหน่อย
เดือนหน้ามีค่ะ ไปดูในบ้านฟ้าเลยตัวเองคิวงาน
มาแล้วพ่อ
ดูไม่ดูมือดูไม่
พ่อแก๊ปมาแล้วพ่อ
อุ้ย
ดูมือ ดูไม่ดูไม่มี
เรียกตาเล่ไปรับแก๊ปให้
ที่ที่ที่
ไปแล้วเปิดประตูแล้ว
เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้
กินอะไรเราเธอจึงได้งามแสนงาม
น่าช่างนะ
งาม
โอ้ยโอ้
งาม งาม
ย
งาม
ยัง
มึงจะไปไหนอ่ะ
ไปเชเล่น
เชเว่นอยู่ไหนซื้ออะไรอ่ะ
ที่ขนมให้แม่มา ค่ะ
แม่ไม่กินขนม
แม่กินได้ ฮะพังไหมคะไอ้ยักษ์นะคะฮะ
ร้องเพลงก่อน
อยากได้จังเลยไหนคะ
ลอย
ลอย
กะ
เธอ
กันแล้ว
ที่ฉันต้องเกลียว
ออกมา
ของชอบยายแตนมาแล้วอู้
ล
ปุ
มะขามไหม
้ง
ำวงวันลอยกะ
ทง
หนึ่งต่ำสองต่ำ
ลำวงวันลอยกะ
ทง
ก่อนนะกินเดี๋ยวนี้
บุญจะส่งให้เราสุข
ถูก ถูกใจ
แดงไทย
บุญจะส่งให้เราสุข
ถูก ยาถูกใจ ใจ
น้องเป็นสาวขอน
เกิด
ยังบ่เคยมี
โอ้ยเจ็บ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 
โอ้ย โอ้ยจะใส่รองเท้าไปทำไมเนี่ย
ข้าวสองเกลือหายไปไหนอ่ะ
พรุ่งนี้เช้าก็วิ่งกับตอนเย็นเขาไม่วิ่งตอนเที่ยงกันหรอกตอนบ่าย
จงมิ จงมิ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 มิ
ต้องเป็นตอนเช้าลูก
วจงมิจงมิ
เดี๋ยวตาพาไป
จงมิจงมิจงมิ
หนูดื้อไหม
หนูไม่ดื้อ
หรอ
พี่พลอยดื้อ
เพชรไม่ดื้อเลยเหรอ
พี่ไม่ดื้อ
พี่พลอยดื้อเหรอ
ใช่
อ๋อน้องเพชรเป็นเด็กดีเหรอ
เอ้ย เอ้ย
อ้าว
ไปเลยทำไม เฮ้ย
กำลัง เรียนรู้ค่ะกำลังดื้อ เออ ลูกทางได้คือเออ
ดูวิดู วิดู ที่มีเรา
โอ้โห ฟองน้ำมันไอ้นี่มันใช้ได้ไหมนะแม่
ฮะ
ห่วงยางไหมดียุ่นปะ
ได้ ได้
ร้อยสิบยุ่นปะ
อืม เอามาเลยเขารอ
กินตำบักหุ่งด้วยจ้า
เอาไปใส่ในถุง
คือพออยากกินนี่ยังเผ็ดเผ็ด ซ่วงๆมานี่โอ้ยแม่มันจ้าสิมาหาบ่น้องหมูแรงไหม แม่คันแม่มาหาเฮ็ดปลาแดกบองมาฝากให้เด้อ ขอปลาแดกบองจะกระปุกในเด้อจ้า
แรงบองหมด แรกบองหมด
อย่าเอาจาน
ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่
ป้าใหม่ถึงยังเนาะ
เพชรไปอีก
แม่มันสิมีครกหนึ่งเผ็ด
ขอแล้วขอดูขอไป
เผ็ดหูหลูบ
อะไรเนี่ยแจ่วบองสาม
สั่งมาลองกินดู
เราสามกอ
น้องเพชรน้องพลอย
ชิมเอาไหม
ทำหมดไปไปทำไม่ได้
หรือว่าตำส้มตำ ตำหุ้งสันสิบแซ่บ
ไปเรื่อยๆไป
I love you baby
มาไปถ่ายรูปเป็นถ่ายรูป
โอ้เล่นสไลเดอร์
ตา เบิ่งเอาเด้อ
เขาก็จะไม่นิ่งหรอกทุกคนเขาก็จะวิ่งเล่นอะไรของเขาอย่างนี้แหละ
ทางนั่น นี่ละหอดเวลานอนเด็บบาดนี่
พาร์ท
เขาเจ้ามีอยู่ได้หนู
ครกนี่เผ็ดครกนี่เผ็ด
บ่เผ็ดบ่แซ่บได้ตำบักหุ่ง
คือเป็นส้มตำร้านเดียวที่สั่งแก๊ปมาแล้วมันอร่อย ป้าเหมียวมายังอ่ะ ป้าเหมียวยังไม่มาเลยป้าเหมียว
ป้าเหมียวตอนนี้อยู่สารคามอยู่ คิดว่า
บออยู่บ้าน
นั่น
โทรหา
บ้านให้เพชร
เพื่อสิอาบน้ำเนาะเฮ้ยเดาไปก่อนว่าต้องอยู่สารคาม
เอาว่าไปยัง
แล้วเว้าซื่อๆระยะทาง
ขอบคุณพี่น้อง 3,600 ป้าดคือเบิงหลายแท้
ตัวน้อยให้นะอ๋อแม่บ่เห็นอย่างเลยดิ ตรงซื้อ
มันมาเบิงเพชรพลอยแต่ว่าเพชรพลอยเรียนหนีแล้ว
เขาจะมาเป็นบาท
อันนี้ตำป่า
มันถ้าได้น้อยอย่างนี้มันแซ่บอยู่
แมนนี่
คันได้หลายๆมันก็แซ่บ
อยากตำบักหุ่ง อีหลีมันไก่สิเป็นประจำเดือนไหม
แต่เมื่อคืนไปกินอยู่บึงแก่นนครโคกอันร้านโอ้โห บักกอกกับหอยหลายๆเลย กินกับมัสยาเมื่อคืนนี่ แซ่บ
นี่บึงบึงแสบอยู่เด้ตำบักหุ่ง
บึงแก่นนคร
มันจะเป็นตลาดแม่นบ่
แมน
ไก่ย่าง เขาสวนฟาง
นี่ก็เป็นไทยด้วย
กระดาษเล่นน้ำไหม ครูฝึกมาเด้อครูฝึกเอ้ยของ
เนื้อทอดซิมันกันนะ
อันครบหมดแล้ว ครับอยู่
เนื้อทอดกับหมู หมูทอดเนื้อทอด
ฉันบ่เข้มแซ่บรส
แล้วก็ไก่ทอด เอา สั่งมาตำกันตัวนี้ อันนี้ไข่เป็ดด้วยนี่
แม่จะไปเอาไข่บ้านมา
จ๋า
แม่จะเอาไข่บ้านมาต้ม
เคครับความสวย บ้านขอนแก่นจ้า
จ๋า จ๋าเฮ็ดอันนี้อยู่ ยังจ๋าก่อนเลย
น้ำสมคือว่า คือน้ำสม
อันเจ้าอยู่ในตู้เย็นคุณแต่
บอนี่แหละแอนซื้อมาใหม่
โอเค อันข้าเจ้าคั้นเองนี่อยู่บึงว่านี่แม่ซื้อมาให้น้องสองถุง
เป็นยังกันนะเก่าแก่
โอ้โหเดินแบบ บ่หยังเลยบ่จับบ่หยังเลยปล่อยเลย
มันไก่โพดแม่แม่เจ้าสิยืนจังไดเจ้าสินั่งใส่
เอ้ยขอยืนได้ ต้องการยืดออก เดี๋ยวนะดูนะ มันไม่แพง
ข้างหลังสะดุด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้
เฮ้ยเก่ง
ไกลหัวใจมาก
มากเก่งมากไปเลย บ่มีหยังเกิดขึ้น ตีกันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
เนี่ยนี่เขาจะกินหลายเมื่อวานเขากินหมดเลย
ตีกันเป็นเรื่องธรรมดาอีหลี
หนู
ฮะ
เขากินหมดเลยวัน
กินข้าวก่อนนะคะ ทุกคน กินข้าวกันเด้อพี่น้อง พี่พลอยเพชรลื่น
พี่บอยพี่บอย
พี่พลอยเพชรลื่นเหรอเพชรลื่นเหรอ
จืด
ไหนไหนตรงไหนตรงไหนลื่นตรงไหน
ตรงนี้
ตรงนี้เจ็บไหมเจ็บไหม เหรอเหรอเหรอ
ตรงนี้
เจ็บไหมพี่พลอยน้องเพชรลื่นตรงไหน
อย่างนี้เหรอลูก
พี่พลอยน้องเพชรลื่นตรงไหน
บอกว่า
พี่ เพชรลื่นตรงไหน
นี่ตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
ระวังนะระวังจะเจ็บเอง
พี่พลอยดื้อไหม
เขาไม่ดื้อ
เหรอใครดื้อ
แม่ดื้อ
เพชรดื้ออะไรเห็นปะ
แม่เดี๋ยวเพิ่งลงก็
อ้าวน้องเพชร
เพชรตีหัวยายเจ๊แตนนะ
เพชรตี
เพชรตีหัวยายแตนโป๊ะ
หรอ ตีแล้วขอโทษไหม
พี่ขอโทษแล้ว
หรอ
พี่ทำผิดไหมอ่ะ
เพชรทำผิดไหมเพชรต้องขอผิดไหมล่ะ
นี่แต่เพชรโดนปูที่
เอามูเจ้าคือแกะพลาสติกออกเป็น
ใจ ก็เป็น
ฮะคือแกะออกกับเป็น แกะออกเป็นมั้
แม่
จ๋า
เป็นค่ะ
โอ้ยปากหน่อยๆว่าเป็นตาสร้างแถวสัน
ยายเอาให้
จ้าเว้าเก่งเก่ง หลวงพี่ หลวงพี่สิ
อย่าไม่เอา
นี่ล่ะคนหนาคนขี้ดื้อ
ที่ของแม่นะ
ทำงานตอนเย็นค่ะ
ไม่เอาค่ะ
หนาคนขี้ดื้อ
ก็ขี้ดื้อ
ขี้ดื้อปะ
ไปเลยไม่ทิ้งขยะเลย
นั่น
ไม่ทิ้งขยะเลยไม่พอไม่ดื้อ เป็นแม่เป็น
ใครจะเอาไปทิ้งขยะให้แม่นะ
น้องเพชรไม่ต้องนะลูก ไม่ต้องนะ
ปวน เขาไม่ได้เล่นแบบ
ไม่เอา
เป็นอันนี้เดี๋ยวเขาเล่นรุนแรงแต่ก็เจ็บเจ็บก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ คิดฮอด โตแล้วค่ะ
เกช่วยพลอยไหมเพชร แม่เกช่วยพลอยไหมแม่พลอยถึงไม่ได้
อ๋อค่ะ
แกะพลอยหน่อย
เธอเราเป็นคนที่พูดไม่ฟังนะ
เดี๋ยวมาแกะช่วยพลอยไหมพลอยเหนื่อย
โอ้สิไปหาอยู่มาหลวงพี่มา
มาแกะช่วยพลอยไหมพลอยเหนื่อยค่ะเพชร
โอ้โหค่ะค่ะค่ะได้ค่ะ
แม่มา แม่ วางก่อนวางก่อน
แม่วางก่อนแม่มาเก็บ
แม่วางโทรศัพท์ก่อน
แม่วางโทรศัพท์ก่อนปะนะ
แม่วางโทรศัพท์ก่อนแม่มาแกะช่วยพลอยก่อนพลอยเหนื่อย
กำลังนอนจ้ะกำลังสินอนไกลแล้ว
ไม่
ซึกแล้วเอ้าไม่ยังอีกล่ะ
ทำไมก็แกะช่วยพลอยไหมเนี่ยพลอยไม่เหนื่อยสิ ไม่ได้แกะไม่ช่วยพลอยเลย
จึงเจาะจึงจึงเจาะจึงเจาะจึงจึงเจาะจึงเจาะจึงจึงเจาะอิงจึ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 ง
แกะช่วยพลอยไหม โอ๊ย แกะช่วยพลอยเนาะพลอยไม่ร้องไห้เลย
จึง
พลอยดื้อแกะช่วยพลอยหน่อย แม่มันจะดื้อไหมดื้อไหม
ดื้อนะ
อาจารย์ก็เอาโทรศัพท์วางก่อน เนี่ยแม่ก็มาแกะไหม
เป็นไหน เอาค่ะค่ะค่ะโอเคค่ะ
แกะแม่แกะ
แก่แก่แก่แม่แก่ช่วยค่ะแม่ขอโทษ
จะก็แกะมันก็แกะทิ้งมา
แล้วใครจะเอาไปทิ้งให้เนี่ย
ทิ้ง
พลอยนะพลอยพลอยไปทิ้งนะ ไปเลย
ไม่ทิ้งเลยอ่ะ
ถังขยะอยู่ไหนจ๊ะ ถ้าไม่หมดแล้วค่อยมาเอาอีกรอบหนึ่ง
หนึ่งสอง
ออกคำสั่งแหละ โอ้ยเก่งมากเลย
เพชรเอา
เอาไปทิมเอาไปทิมเนอะ
เอาไปทิ้ง
วันนี้ได้รับชุดแล้วค่ะขอบคุณค่ะ บอกจอยจอยบอกว่าท่านดอก